สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับแน่นอนครับฟุตบอลวันนี้ก็มี ห้า คู่เช่นเดิมนะครับซึ่งจะมีลาลีก้าสเปนอยู่หนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคิวของเรอัล มาดริดวันนี้จะเจอกับเซลตาบิโกอีกสี่คู่นะครับก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีคู่ของแอสตันวิลล่าวันนี้จะเปิดบ้านรอเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับจะไปเยือนไบรตันนะครับเวสต์แฮมครับจะรอเจอกับเบิร์นลี่ย์แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์คู่ไฮไลท์ประจำวันนี้เรียกได้ว่าเป็นศึกลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยตรงเลยนะก็เป็นการโคจรมาเจอกันของหงแดงลิเวอร์พูลวันนี้จะเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งคู่นี้ครับเราก็จะไปเจาะลึกเจาะข้อมูลกันแบบเน้นๆกันที่คู่นี้ด้วยนะและแน่นอนนะครับทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลย แต่ก่อนนี้เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวิลล่าพาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับวิลล่าเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเราก็เป็นสเปอร์นะเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเป็นสเปอร์เปิดบ้านแพ้กับวิลล่าไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับวิลล่าเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าเล่นเกมเมื่อกลางสัปดาห์เป็นเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับซึ่งเกมนี้วิลล่าไปเสมอกับอาแจ็กไปที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนการทำเงินนะวิลล่าทำเงินได้สามเกมแล้วก็มีผ่านลบไปสองเกมและฝั่งสเปอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดสเปอร์ชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปแล้วด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยสเปอร์ทำเงินได้สามเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็ผ่านลบไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเหรียญราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งวิลล่าเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก ถ้าเราไปวางฝั่งสเปอร์ทีมเยือนราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับก็คู่นี้นะเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ถือว่าใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก วิลล่าครับมีอยู่ ห้าสิบห้า คะแนนจากการลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัดหลักอันดับที่สี่ มีคะแนนมากกว่าสเปอร์อยู่ที่ ห้า คะแนนสเปอร์นะครับมีอยู่ ห้าสิบ คะแนนจากการลงเล่นไป ยี่สิบหก นัดแต่ว่าสเปอร์นะแข่งน้อยกว่าวิลล่าอยู่หนึ่งนัดนะครับอย่างที่ทราบนะครับคู่นี้ก็ผลงานที่เคยเจอกันนะต้องบอกเลยว่าในช่วงสามเกมหลังสุดนะครับสเปอร์แพ้ให้กับวิลล่ามาสามเกมรวดเลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยก็เป็นแอสตันวิลล่าช่วงหลังถือว่าฟอร์มนิ่งกว่านะเนื่องจากสี่เกมหลังสุดวิลล่าไม่แพ้ใครเลยนะครับมีเก็บชัยชนะได้ถึงสามเกมแล้วก็มาเสมอในเกมล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนฝั่งสเปอร์เนี่ยก็มีเกมที่ชนะเกมเสมอแล้วก็เกมแพ้ก็สลับกันไปเรียกได้ว่าสเปอร์ก็ฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งนะบวกกับความพร้อมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะฮะแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่วันนี้วิลล่าจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ห้ารายก็จะมีบูกากัมมาราเอเมเรโนบูเอนเดียจอห์นดูแลน ชาลันมิงแล้วก็จาคอบแรมซี่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกูวันนี้สเปอร์จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจุดสี่รายก็จะมีอันเซสยองมาโนโซโลมอนเฟเซอร์ฟอสเตอร์และก็ริชาร์ลิซอนหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นปาปซานะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีเคมองรองเล่จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะมีจอห์นแม็กกินจะเล่นคู่กับดักลาสลุยสามในลูกวันนี้ก็จะมีลีออนไบลี่ยูริเตเลมองแล้วก็นิโคโลซานิโอโลนะครับหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงอย่างโอลิวัตกินจะลงรอตะข่ายในนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับสเปอร์ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีคริสเตียนโรเมโรจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางนะครับก็คาดว่าจะใช้อีบิซูมาจะเล่นกลางคู่กับโรดริโกเบเดนโกสามในลูกวันนี้ก็จะมีเดยันคูลิเซฟสกี้เจมส์เมดิสันและก็ติมอร์แวร์เนอร์หน้าเป้าก็จะวางซอนฮึงมินจะลงรัตข่ายในวันนี้นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมก็เกมนี้นะเป็นการตัดแต้มกันเองด้วยถ้าสเปอร์ชนะสเปอร์ก็จะมีคะแนนขยับไล่จี้มาส่วนฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างวิลล่าถ้าวันนี้วิลล่าชนะนะครับวิลล่าก็จะทำคะแนนหนีห่างสเปอร์ไปอีกสามคะแนนผมมองว่าด้วยทั้งสองทีมที่ช่วงหลังนะถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีแต่ว่าฟอร์มของวิลล่าเนี่ยช่วงหลังนิ่งๆกว่าบวกกับแนวรุกอย่างโอลิวัตกินที่ฟอร์มในช่วงหลังถือว่าร้อนแรงเป็นอย่างมากอีกหนึ่งจุดนะครับวิลล่าเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ถือว่าแต่ละเกมทำผลงานได้ดีจริงๆ ฉะนั้นจากเลยราคาที่เปิดมาเป็นราคาเสมอส่วนตัวผมมองว่าก็มีโอกาสสูงมากที่คู่นี้อาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน เก้าสิบนาทีคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์เลือกชี้ไปที่เจ้าบ้านอย่างวิลล่า คาดว่าวันนี้แอสตัน วิลล่ามีดีพอที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองครับศึกพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างนกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม The Amex Stadium จะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงเรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นฝั่งฟอเรสต์นะเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งไบรตันเจ้าบ้านนะฮะเอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เปิดบ้านแพ้กับไบรตันไปด้วยสกอร์สามต่อสองถ้าเราสังเกต Head to Head นะจากห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการก็เรียกได้ว่าทั้งสองทีมฟอร์มการเล่นถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะไบรตันห้าเกมหลังสุดชนะได้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมซึ่งเกมล่าสุดของไบรตันนะครับก็เป็นไบรตันนะไปเล่นเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและไบรตันไปเยือนโรม่าและแพ้โรม่าไปด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์ย้ำนะครับว่าแพ้ยับไปถึง สี่ศูนย์ เลยนะส่วนการทำเงินครับไบรตันทำเงินได้หนึ่งเกมแล้วก็มีพันลบไปสี่เกมและฝั่งทีมเยือนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ฟอร์มห้านัดหลังสุดฟอเรสต์ชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยฟอเรสต์ทำเงินได้หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็มีผ่านลบไปสามเกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างไบรตันต่อที่ราคาหนึ่งลูกก่อนที่ทุกๆสำนักนะครับราคาไหลมาที่ไบรตันต่อที่ราคาครึ่งกบลูกราคาณตอนนี้มาอยู่ที่เจ้าบ้านไบรตันต่อที่ราคาครึ่งกบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งไบรตันราคาน้ำจะอยู่ที่ สอง จุดศูนย์หก ถ้าเราไปลองฝั่งฟอเรสต์ราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับก็อย่างที่ทราบคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะไบรตันมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนจากการลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัดรั้งอันดับที่ เก้า ส่วนฟอเรสต์นะครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด แข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนฟอเรสต์สถานการณ์ณตอนนี้ก็ยังคงต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นกันต่อไปนะนะครับบวกกับ Head to Head นะครับห้านัดหลังสุดก็ทั้งสองทีม Head to Head ค่อนข้างจะสูสีกันนะและฟอร์มการเล่นนะครับเจอในชัดเลยว่าทั้งสองทีมช่วงหลังนี้ถือว่าฟอร์มตกฟอร์ม drop กันทั้งคู่โดยที่เจ้าบ้านไบรตันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกมรับณชั่วโมงนี้มีปัญหาไบรตันแพ้มาสามเกมติดต่อกันเป็นการแพ้กับวูฟแพ้กับฟูลแลมแล้วก็แพ้กับโรม่าซึ่งสามเกมหลังสุดที่ไบรตันแพ้สังเกตชัดๆนะสามเกมหลังสุดนี้เนี่ยไบรตันแพ้โดยที่ไบรตันยิงประตูใส่คู่แข่งไม่ได้เลยเป็นการแพ้วูฟไป หนึ่งศูนย์ แพ้ฟูลแลมไป สามศูนย์ แล้วก็แพ้กับโรม่าไป สี่ศูนย์ นะครับเรียกได้ว่าเกมรุกของไบรตันก็ช็อตฟิลไปเรื่อยๆนะส่วนฝั่งฟอเรสต์ทีมเยือนนะครับสามเกมหลังสุดก็แพ้มาสามเกมรวดเช่นเดียวกันเลยนะแต่ถ้าเราสังเกตนะทีมที่ฟอเรสต์เจอก็เป็นทีมที่เกรดแข็งทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับแอสตันวิลล่าไป สี่สอง แพ้กับแมนยูไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านไบรตันภายใต้การคุมทีมของโรเบโตเดชบี้วันนี้ครับไบรตันจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ห้ารายก็จะมีคารุมิโตมะซอริมาร์แจ็คฮินเชลวูดชาวเปโดแล้วก็เจมิเนอร์หนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างเบลลี่กิลมอร์นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ภายใต้การคุมทีมของโนโนเอสโปซิโตวันนี้ครับฟอเรสต์ก็จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายก็จะมีคริสวูดนูโนตาวาเลสแล้วก็โอลาไอนาสองรายที่ต้องเช็คความฟิตของสนามในวันนี้ก็จะเป็นวิลลี่โบลี่กับนิโคลัสโดมิงเกสโดยที่วันนี้ครับคาดว่าไบรตันเจ้าบ้านจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง แนวรับก็จะมีลูอิสดังจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นอดัมเวบสเตอร์จะเล่นกลางคู่กับคาร์ลอสบาเลบาเพลย์เมเกอร์ในวันนี้ก็จะเป็นคูริโอเอนซิโซจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับอดัมลานาหน้าเป้าก็จะวางเอวานเฟอร์กูสันจะลงลาดตะไคร่ในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง แนวรับก็จะมีมูริโลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นไลอันเยสนะฮะจะเล่นกลางคู่กับนิโคลัสโดมิงเกส สามในโลกวันนี้ก็จะมีแอนโทนีเอลังกามอร์แกนกิฟไวแล้วก็คัลลัมฮัตสันโอดอยหน้าเป้าก็จะวางดิวอกโอริกีจะลงลาดตะข่ายในวันนี้นะครับถ้าเทียบกันในแง่ของขุมกำลังเนี่ยก็ถ้าเราสังเกตดูนะฝั่งเจ้าบ้านไบรตันขาดอาวุธเด็ดอาวุธหนักไปหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นซอลิมาร์คาอารุมิตุมะหรือแม้กระทั่งชาวไปโดเองนะครับไบรตันก็ประสบปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บมาอย่างยาวนานมาพักใหญ่ๆแล้วฉันเนี่ยด้วยขุมกำลังที่มีอยู่เทียบกับฝั่งฟอเรสต์ผมมองว่าเกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากบวกกับช่วงหลังครับทั้งสองทีมอย่างที่บอกนะฟอร์มไม่ดีเลยเลทเปิดมาในวันนี้เป็นเจ้าบ้านไบรตันต่อที่ราคาครึ่งกับลูกอย่างที่บอกครับเจ้าบ้านไบรตันณชั่วโมงนี้เกมรับว่ามีปัญหาแล้วเกมรุกก็มีปัญหาหนักหน่วงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าเกมนี้ไบรตันจะได้เปรียบจากการที่ได้เล่นบ้านแต่ผมมองว่าเกมนี้ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ก็น่าสนใจซึ่งกำแพงตั้งไว้เป็นไบรตันต่อที่ราคาครึ่งกับลูกผมมองว่าเกมนี้ทีมเยือนอย่างฟอเรสต์จะบุกมาอย่างน้อยๆเนี่ยจะแชร์หนึ่งแต้มไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเจ้าป่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมจะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเวสต์แฮมเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็เสมอกันไปสองนัดโดยที่ในรอบเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งเบิร์นลี่นะไม่เคยเอาชนะเวสต์แฮมได้เลยโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมบุกไปเอาชนะเบิร์นลี่ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการเวสต์แฮมเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับแพ้กับไฟบวกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ในฟุตบอลรายการยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ฟอร์มห้านัดหลังสุดเบิร์นลี่ในรอบห้าเกมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบิร์นลี่เปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยเบิร์นลี่ในรอบเกมนี้เบิร์นลี่ไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเวสต์แฮมราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ถ้าเราไปลองฝั่งเบิร์นลี่ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับก็คู่นี้อย่างที่ทราบนะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในลีกแตกต่างกันอย่างลิบลับแตกต่างกันอย่างมากเลยนะเวสต์แฮมนะครับมีอยู่ สี่สิบสอง คะแนนจากการลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัดและรั้งอันดับที่เจ็ดนะต่างจากเบิร์นลี่ที่มีอยู่เพียงแค่ สิบสาม คะแนนจากการลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัดแล้วก็อยู่อันดับที่ สิบเก้า ณ ชั่วโมงนี้สถานการณ์ของเบิร์นลี่ก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นแบบสุดกำลังเลยนะเทียบกับฝั่งเวสต์แฮมก็สถานการณ์ค่อนข้างจะทรงๆนะครับ head to head คู่นี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าเวสต์แฮมเจอกับเบิร์นลี่ทีไรเวสต์แฮมทำผลงานได้ดีกว่าซึ่งห้าเกมหลังสุดที่เจอกันในเวสต์แฮมชนะได้ถึงสามเกมบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นก็ต่างกันพอสมควรนะเวสต์แฮมนะครับชนะได้สองเกมแล้วก็มีแพ้ไปสามเกมเรียกได้ว่าเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ณชั่วโมงนี้แต่เป็นฝั่งเบิร์นลี่นี่แหละที่ฟอร์มกู่ไม่กลับจริงๆนะครับสี่เกมหลังสุดเบิร์นลี่แพ้มาสี่เกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับลิเวอร์พูลไป สามหนึ่ง แพ้ให้กับอาร์เซนอลไป ห้าศูนย์ แพ้กับพาเลซไป สามศูนย์ แล้วก็แพ้กับบอร์นมัธไป สองศูนย์ นะครับโดยที่สามเกมหลังสุดนี้เนี่ยฝั่งเบิร์นลี่ยิงประตูใส่คู่แข่งไม่ได้เลยบวกกับความพร้อมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยวันนี้เวสต์แฮมจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นแม็กเวลโกเน่ซึ่งจะมีหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตของสนามในวันนี้ก็จะเป็นเจฟอาร์เกิร์ตนะครับส่วนฝั่งเบอร์ลี่ทีมเยือนภายใต้การคุมทีมของแวงซองกอมบานีวันนี้เบอร์ลี่จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ห้ารายก็จะมีแอรอนลัมซี่ นาธานเลดมอนไลฟอเตอร์ ลูก้าโคเรโอโช แล้วก็จอร์แดนเบเยอร์นะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเวสต์แฮมจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับก็จะมีเคิร์ตซูมาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นเอสันอัลวาเรสจะเล่นกลางคู่กับโทมัสซูเชกสามในโลกวันนี้ก็จะมีโมเมดคูดุสเจมส์วอร์ดเพาแล้วก็ลูคัสปาเกต้าหน้าเป้าก็จะวางจอร์ลโบเว่นจะลงล่าตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ก็จะมาในระบบ สี่ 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 สอง แนวรับก็จะมีดาร่าโอเชจะกุมมาจากการในเกมรับ ซึ่งมิดฟิลด์กลางคาดว่าจะใช้จอร์จเบลฮิลจะเล่นคู่กับซานเดอร์เบิร์กคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้จาคอบบุญเลนคู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะใช้จาคอบลาเซนจะเล่นหน้าคู่กับดาวิดโฟฟาน่านะครับก็จาก line up ที่ออกมานะจะเห็นได้ชัดแล้วว่าฝั่งเวสต์แฮมเจ้าบ้าน full team กว่าเยอะเลยเวสต์แฮมมีตัวเจ็บเพียงแค่ตัวเดียว ส่วนฝั่งเบิร์นลี่ย์เนี่ยก็มีตัวหลักมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับแน่นอนครับจาก rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งกับลูกส่วนตัวผมมองว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมน่าจะได้ลุ้นมากกว่าเนื่องจากณชั่วโมงนี้เบิร์นลี่ย์กูไม่กลับจริงถึงแม้ว่าเบิร์นลี่ย์ครับอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องลุ้นหนีตกชั้น สภาพทีมย่ำแย่สุด ผมมองว่าเกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เบิร์นลี่ย์จะกลับบ้านมือเปล่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างน้อยๆเนี่ยจะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์และจะเป็นไฮไลท์ประจำในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามแอนฟิลด์จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งแมนซิตี้เอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่แมนซิตี้เปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับและฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะมาได้สี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้ลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเอาชนะสปาร์ตาปาร์คมาได้ด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยลิเวอร์พูลทำเงินได้สามเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็มีพาลบไปหนึ่งเกมนะครับและฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานในรอบเกมก็ชนะมาห้าเกมรวดนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนซิตี้นะเปิดบ้านเอาชนะโคเปนเฮเกนไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยซิตี้ทำเงินได้สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็มีพาลบไปสองเกมนะครับซึ่งเดี๋ยวราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างซิตี้ต่อที่ราคาปอปอราคาหน้าตอนนี้ก็มาอยู่ที่ทีมเยือนอย่างซิตี้ต่อที่ราคาปอปอนะครับถ้าเราเป็นลองฝั่งลิเวอร์พูลเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ถ้าเราไปต่อฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม นะครับก็คู่นี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับราคาตอนนี้เป็นซิตี้เป็นฝ่ายต่อซึ่งคู่นี้เราก็ต้องไปดูก่อนเตะว่าราคาจะไหลไปทางไหนนะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าจากราคานี้เนี่ยฝั่งซิตี้ก็น่าสนใจนะเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาถือว่าซิตี้ค่อนข้างจะฟอร์มโหดเรื่องลิเวอร์พูลเองก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับแต่หนึ่งจุดที่เป็นข้อแตกต่างกันนะก็จะเป็นฝั่งผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนี่แหละฮะฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปเรียกได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปณชั่วโมงนี้ก็ยังคงปวดหัวไม่น้อยเนื่องจากมีผู้เล่นตัวหลักมีอาการบาดเจ็บอยู่หลายตัวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโจยมาติบดีโก้โชตาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอลิสันเบเกอร์เซฟานไบสติดเคอร์ติสโจนและอันกาลแบกแล้วก็เตียโกอาคันตาราหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาวันนี้ซิตี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นแจ็คกริด สองรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเชอร์มี่โดกูกับมาติอุสนูนเยสนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าทัพหงแดงลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นควิมินเคเลอร์ในรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็ยังคงจะใช้คอนเนอร์แบดลี่ฝั่งซ้ายจะเป็นแอนดรูว์โรเบร์ตสันคู่เซนทรัลวันนี้คาดว่าจะเป็นเวอร์จิลฟันไดจะเล่นคู่กับโจเอลมาติปจะเล่นคู่กับโจเซฟโกเมสจะเล่นคู่กับโจโกเมสนะครับส่วนตรงกลางสามคนเนี่ยก็จะมีโดมินิกโซบอสไลวอเตอร์ลูเอนโดแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์สามในลูกนี้คาดว่าจะใช้ลุยดิอาสดาวินนูนเยสแล้วก็โมเมดซาร่าส่วนฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดสันโมเรสแนวรับสามคนครับคาดว่าจะเป็นไคลวอลเกอร์ลูเบนดิอาสแล้วก็นาธานอาเก้ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยก็จะเป็นจอห์นสโตนจะเล่นคู่กับโรดี้แผงมิดฟิลด์สี่คนครับก็จะมีฟิลโฟเดนเควินเดอบอยแบร์นาร์โดซิลวาแล้วก็จูเลนอัลวาเรสหน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ ถ้าเทียบจาก line up นะครับก็เป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะขุมกำลังที่ออกมานี้ก็ full team จะจัดเลยส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่เป็นชุดที่ดีที่สุดเท่าที่เจอร์เก้นคล็อปจะจัดได้ละเนื่องจากขุมกำลังของลิเวอร์พูลตัวหลักหลายๆตัวเนี่ยประสบปัญหามีอาการบาดเจ็บอยู่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับซึ่งคู่นี้ครับอย่างที่ทราบนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาทั้งสองทีมผมมองว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจะจัดเลยส่วนอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะ Head to Head คู่นี้ก็ค่อนข้างจะสูสีกันโดยที่สามเกมหลังสุดนะฮะซิตี้ไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลเลยแล้วก็ผลงานในลีกเนี่ยลิเวอร์พูลตอนนี้นะไม่ได้อยู่อันดับที่หนึ่งแล้วนะครับถ้าดูตารางคะแนนแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งตารางคะแนนแบบเรียลไทม์ที่มีการเปลี่ยนอันดับเนี่ยก็เมื่อวานนะครับเป็นอาร์เซนอลนะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งทำให้อาร์เซนอลตอนนี้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวอาร์เซนอลณชั่วโมงนี้มีอยู่หกสิบสี่คะแนนนะครับจากการลงเล่นไปยี่สิบแปดนัดส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่สองแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่หกสิบสามคะแนนตามอาร์เซนอลอยู่หนึ่งนัดถ้าลิเวอร์พูลชนะในเกมวันนี้นะครับก็ลิเวอร์พูลจะขึ้นแซงอาร์เซนอลไปเป็นอันดับหนึ่งแทนส่วนฝั่งแมนซิตี้ครับณชั่วโมงนี้นะครับรั้งอันดับที่สามนะแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดเนี่ยมีอยู่หกสิบสองคะแนนเช่นเดียวกันครับถ้าซิตี้ชนะในเกมวันนี้ซิตี้ก็จะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแทนนะครับแต่ถ้าเป็นผลที่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เสมออันดับตารางคะแนนจะไม่เปลี่ยนแปลงนะเนื่องจากลิเวอร์พูลก็จะมีอยู่หกสิบสี่คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลแต่ว่าลูกได้เสียอาร์เซนอลดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับฉะนั้นครับเมื่อมองจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อที่ราคาปปส่วนตัวผมมองว่าด้วยความที่ฝั่งซิตี้นะ full team กว่าบวกกับซิตี้เนี่ยมีกลุ่มกำลังตัวสำรองให้เลือกแก้เกมให้เลือกใช้อีกหลายตัวเลยทีเดียวที่เป็นตัวที่เด็ดที่ขาดนะเทียบกับฝั่งลิเวอร์พูลที่ขุมกำลังตัวผู้เล่นค่อนข้างจะจำกัดจำเขี่ยถ้าลิเวอร์พูล full team นะครับผมมองว่าเกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่แต่ด้วยความที่เกมนี้ครับผมอ่านว่าทั้งสองทีมน่าจะมาเล่นกันแบบรัดกลุ่มโดยเฉพาะฝั่งลิเวอร์พูลตัวผู้เล่นเป็นรองค่อนข้างจะเยอะจาก rate ที่เปิดมาเป็นแมนซิตี้ต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอวัดใจผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างที่บอกครับด้วยความที่ซิตี้ full team วันนี้ผมมองว่าซิตี้จะได้เปรียบเป็นอย่างมากแล้วก็คาดว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกลาลีก้าสเปนในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างราชันชุดขาวและเรอัล มาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลตาบิโกคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการสังเกตจะชัดเลยนะเรอัล มาดริดเจอกับเซลตาบิโกในรอบห้าเกมนี้เนี่ยเรอัล มาดริดเก็บชัยชนะมาได้ห้าเกมรวดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเป็นฝั่งเซลตาบิโกเปิดบ้านแพ้กับเรอัล มาดริดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเรอัล มาดริดเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็เสมอมาสามเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้เรอัล มาดริดไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มาดริดนะครับเปิดบ้านเสมอกับอาร์เบซิกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนการทำเงินเนี่ยมาดริดทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็ผ่านลบไปสี่เกมนะครับ และฝั่งทีมเยือนครับเซลตาบิโกฟอร์มห้านัดหลังสุดเซลตานะครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลตาบิโกเปิดบ้านเอาชนะอามาเรียมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยเซลตาทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็มีพานลบไปสองเกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะไหลมาที่เรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับราคาหน้าตอนนี้มาอยู่ที่เจ้าบ้านเรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งเรอัล มาดริดราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งเซลตาบิโกราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ก็คู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในลีกก็ถือว่าต่างกันพอสมควรเลยนะเรียกได้ว่าเรอัล มาดริดก็ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้อย่างดีเลยมาดริดอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่หกสิบหกคะแนนเทียบกับฝั่งเซลตาบิโกที่อยู่อันดับที่สิบเจ็ดแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนผลงานก็ถือว่าต่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับมาดริดอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะฤดูกาลนี้มาดริดเล่นในบ้านไปแล้วทั้งหมดสิบสามเกมชนะได้สิบเอ็ดเกมแล้วก็มีเสมอไปสองเกมโดยที่สิบสามเกมในบ้านของมาดริดไม่แพ้ใครเลยนะครับจากเกมในบ้านสิบสามเกมมาดริดยิงได้สามสิบเอ็ดลูกแล้วก็เสียไปเพียงแค่เจ็ดประตูส่วนทางกับฝั่งเซลตาบิโกที่เกมเยือนไม่ดีเลยนะเกมเยือนของเซลตาบิโกจากสิบสามเกมชนะได้สองเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมนะฮะยิงได้ยี่สิบแล้วก็เสียไปถึงยี่สิบสองลูก ผลงานเกมเหย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมก็ถือว่าต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับอย่างที่บอกครับ head to head ก็เป็นมาดริดทำผลงานที่ดีกว่าถึงแม้ว่าช่วงหลังฟอร์มการเล่นของมาดริดจะ drop ไปอย่างมากสองเกมหลังสุดของมาดริดก็เสมอมาสองเกมติดต่อกันนะเป็นการเสมอกับบาเลนเซียแล้วก็เสมอกับอาร์เบลับซิกส่วนฝั่งเซลตาบิโกเกมล่าสุดก็ถือว่ากลับมาทำผลงานในบ้านได้ดีแต่เกมนี้ครับเซลตาบิโกเล่นเป็นทีมเยือนนะสังเกตนะครับเกมเยือนสองเกมสุดของเซลตาเนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยมีแพ้เกตาเฟ่ไป สามสอง แล้วก็ไปเสมอกับกาดิสมา สองสอง นะครับเทียบกับฝั่งเรอัล มาดริดที่มีเกมในบ้านค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะครับถึงแม้ว่าเกมสุดจะเป็นเกมที่มาดริดเสมอกับอาร์เบลับซิกไปในบ้าน หนึ่งหนึ่ง แต่เกมในลีกครับมาดริดก็เก็บในบ้านแต่เกมในลีกครับเรอัล มาดริดก็เก็บชัยชนะในบ้านได้อย่างสม่ำเสมอบวกกับขุมกำลัง line up ในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านเรอัล มาดริดคาดว่าจะมาในระบบ สี่ส สาม หนึ่ง สอง แนวรับก็จะมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง สาม คนก็จะมีโทนี่โคส เอดูอาโด คามาวิงกา แล้วก็เฟเดโก เบอร์เบเด playmaker วันนี้จะไม่มีจูดบิลลิงแฮมนอกจากจูดบิลลิงแฮมนะครับติดโทษแบนนะ มิดฟิลด์ตัวปั้นเกมวันนี้ก็จะเป็นโอกาสของบราฮิมดิอาสนะครับส่วนคู่หน้าก็คาดว่าจะเป็นโรดิโกจะเล่นหน้าคู่กับวินิซิอุสจูเนียร์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเซลตาบิโกก็จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับก็จะมีอูไนนุนเยสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้ลูก้าเดลาตอเล่จะเล่นกลางคู่กับฟานเบลทันส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นอนาตาซิออสดูวิกาสจะเล่นหน้าคู่กับยอเกนสแตนลาเซนนะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับอย่างที่ทราบนะครับคู่นี้เจอกันทีไรมักจะเป็นเรอัล มาดริดเก็บชัยชนะเหนือฝั่งเซลตาบิโกได้อย่างสม่ำเสมอถึงแม้ว่าช่วงหลังเรอัล มาดริดฟอร์มจะ drop ไปบ้างแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้ในวันนี้เป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาไหลลงมาจากเรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองส่วนตัวผมว่าเกมนี้เรอัล มาดริดก็จะเก็บสามแต้มในบ้านไปได้นะ แต่อย่างที่บอกครับเกมนี้ไม่มีจูดบิลลิงแฮมทำให้เกมรุกของเรอัล มาดริดก็ลดประสิทธิภาพลงไปเยอะจาก rate ที่เปิดมาเป็นมาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งผมมองว่ามาดริดจะชนะในบ้านแต่จะเป็นการชนะแบบไม่กินราคาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เซลตาบิโกจะบุกมาแพ้ไม่ขาด ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับแอสตันวิลล่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าคู่ที่สองครับไบรตันกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านไบรตันต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ฟอเรสต์คู่ที่สามเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเบิร์นลี่ย์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเวสต์แฮมเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เวสต์แฮมคู่ที่สี่ครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนซิตี้ต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ซิตี้และคู่ที่ห้าเรอัล มาดริดกับเซลตาบิโก้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเรอัล มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เซลตาบิโก้ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปด แปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันเลยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อกับการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ